น้องหมาเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารัก และทำให้หัวใจเราพองโตตลอดเวลา ทางเราเชื่อเหลือเกินว่าเจ้าของทุกคนก็อยากให้น้องหมามีความสุขที่สุด แต่เชื่อหรือไม่ว่าน้องหมาก็แอบมีอารมณ์เครียดและกดดันจากการกระทำของเราโดยตรง สวัสดีค่ะ คุณกำลังรับชม Doggy Inside Channel วันนี้เราจะพาทุกคนไปเรียนรู้สิ่งที่น้องหมาไม่ชอบเกี่ยวกับการกระทำของเรากันค่ะ ไปรับชมกันเลย ข้อที่หนึ่ง ไม่ตรงเวลาและไม่มีกฎให้น้องหมา เนื่องจากน้องหมามีนาฬิกาเป็นของตัวเอง ทำให้เวลาเป็นเรื่องสำคัญสำหรับน้อง นอกจากนี้น้องหมาต้องการให้เราสร้างกฎหรือระเบียบการขึ้นมา เพราะน้องจะสามารถปฏิบัติตามกฎทุกวันอย่างสม่ำเสมอ ทำให้มีความมั่นใจขึ้นและเครียดน้อยลงค่ะ ข้อที่สอง ใช้ภาษาพูดมากกว่าภาษากายกับน้อง ในปี สองพันสิบแปด กลุ่มสัตวแพทย์ของมหาวิทยาลัยแบรี่ได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับการสื่อสารของน้องหมา ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่าหลายหมื่นปีที่ผ่านมา น้องหมาได้อาศัยอยู่กับมนุษย์และได้เรียนรู้ทักษะสื่อสารบางอย่าง เพื่อทำความเข้าใจเจ้าของโดยตรง โดยน้องหมาสามารถเข้าใจคำสั่งพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นเดิน กินข้าว หรือแม้กระทั่งคำว่าอาบน้ำค่ะ ถึงอย่างไรก็ตาม น้องหมาก็ไม่ได้พูดภาษาเดียวกันกับมนุษย์ แต่น้องเรียนรู้จากภาษากายของเรา เพื่อพยายามคิดว่าเรากำลังรู้สึกและต้องการอะไรค่ะ เราลองพูดหรือตะคอกดังๆใส่น้องหมาด้วยคำสุภาพดูสิคะ เช่นคำว่า เจ้าเด็กดี เจ้าน่ารัก น้องหมาจะแสดงท่าทีกลัวเราขึ้นมาทันที เพราะคิดว่าเรากำลังดุน้องอยู่นั่นเองค่ะ ดังนั้นพยายามใช้ภาษากายให้สัมพันธ์กับความหมายที่เราจะสื่อสารกับน้องหมา แทนการพูดยาวเป็นหางว่าวแล้วน้องหมาไม่เข้าใจค่ะ ข้อที่สาม ตะคอกใส่น้องหมา โดยปกติแล้วน้องหมากลัวเสียงดังและไม่เข้าใจคำพูดที่เราสื่อสาร ดังนั้นหากเรารู้สึกไม่พอใจกับพฤติกรรมของน้องหมา ให้เราแสดงสีหน้าหรือท่าทางอารมณ์เสียแทนค่ะ หากน้องหมายังไม่ถูกฝึกมามากพอ การตะโกนใส่น้องมีแต่ทำให้น้องแย่ลงนะคะ ข้อที่สี่ ไม่เล่นกับน้องหมาเท่าที่ควร ถ้าเราไม่มีเวลาเล่นกับน้องมากพอ พฤติกรรมการทำลายล้างข้าวของในบ้านเมื่อเราไม่อยู่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อค่ะ เนื่องจากน้องหมาต้องการปลดปล่อยพลังงาน และหากเราไม่สามารถช่วยน้องได้ น้องก็จะหาทางทำมันเอง ดังนั้นการเล่นกับน้องจึงเป็นสิ่งสำคัญ เช่นการพาน้องออกไปวิ่ง สามารถช่วยให้น้องหมาสุขภาพดีขึ้นด้วยค่ะ ดังนั้นการเล่นด้วยกันระหว่างเจ้าของกับน้องหมา นอกจากจะทำให้น้องสุขภาพแข็งแรงแล้ว ยังสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากขึ้นด้วยค่ะ นักผู้เชี่ยวชาญพฤติกรรมศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยอีเดนเบิร์ก ได้อธิบายไว้ว่าการที่น้องหมาคาบของเล่นมาเล่นด้วยตนเองให้เราเห็นนั้น น้องไม่ได้แสดงให้เราเห็นถึงความสุขนะคะ แต่น้องกำลังแสดงให้เราเห็นว่าน้องกำลังเบื่อ และอยากให้เราช่วยพาน้องออกไปเล่นหน่อย ถ้าคุณคือคนที่รักน้องหมา หรือเป็นเจ้าของที่รักน้องมากๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเราด้วยนะคะ หรืออยากให้เราทำเรื่องไหนเกี่ยวกับน้องหมาเป็นพิเศษ สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ